ไปครั้งตบหน้าเลยครับ เฮ้ย อ้าวเอ้
หยุดเดี๋ยวนี้นะแม่เจ้าสร้อยฟ้า ทำอะไรของเธอเนี่ย พ่อไพสมพล เจ็บมากไหมน้อง มาหาพี่มีธุระอะไร
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ศรีมาลา
แม่เจ้าสร้อยฟ้า เธอทำอะไรของเธอเนี่ย พ่อไพสมพลยังเด็กเล็กนะ เธอคิดทำแบบนี้ได้ยังไง ที่นี่ มันเป็นเรือนของฉัน เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ที่นี่ ฉันขอให้เธอ ออกไปจากเรือนนี้
อู้ว่าอย่างนะเจ้า
พลายสมพล
อู้ว่าเฮือนนี้
เจ็บมากไหมน้อง
เป็นเฮือนของสีมาลา
มาหาพี่ทำไมฮะ
ข้าเจ้าจะอู้ให้ฟังเนอะ เฮือนนี้
เจ็บตัวเปล่าๆนะ
มันเป็นเฮือนของผัวข้าเจ้าเนอะ โอ๊ย จะอู้ให้ถูกข้าเจ้าจะอู้ให้ฟังใหม่ เฮือนนี้ มันเป็นเฮือนของผัวเฮาสองคนเนอะสีมาลา
อยู่นี้นะ แม่เจ้าสร้อยฟ้า พ่อพายสุพลก็ยืนอยู่ตรงนี้ เธอพูดอะไรออกมา เกรงใจเด็กมันซะบ้าง ตัวทำอะไรอยู่ ก็ย่อมรู้แก่ใจ ลดความอิจฉาริษยาของตัวเองลงซะบ้าง ถ้าไม่มีธุระอะไร ฉันขอสั่งให้เธอ ออกไปจากเรือนฉันเดี๋ยวนี้
กูบ่ออก
ฉันบอกว่าให้ออกไป
กูบ่ออก
ฉันบอกว่าให้ออกไป
อ้าวเอ้ ตกลงกันไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังกันแล้ว เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร อ้าวเอ้มาแล้วครับ
สีมา
ทางด้านจำนวนวาย
แม่เจ้าสายฟ้าเป็นอะไรหรือเปล่า นี่มันอะไรกัน เจ็บตรงไหนหรือเปล่าแม่เจ้าสายฟ้าเกิดอะไรขึ้นบอกพี่มา
ข้าเจ้าข้าเจ้าเจ็บเยอะเจ็บตัวไปหมดเลยเจ้า
เธอเป็นอะไร
มันเกิดอะไรขึ้น เล่าให้ฟัง
ไม่ได้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่เจ้าสายฟ้า
เจ็บมากไหมน้อง
ข้าเจ้าก็มาขึ้นมาฝันเลยนะเจ้า ว่าการที่ข้าเจ้า ลงมาเยี่ยมเยือนแม่ศรีมาลา
เจ็บหมดเลย
จะทำให้ข้าเจ้าได้เห็นภาพบาตาบาใจนะเจ้า
แม่เจ้าสายฟ้า แม่เจ้าสายฟ้าเห็นอะไร บอกพี่ได้หรือเปล่า
ข้าเจ้าไม่อยากจะโอ้เลย
บอกพี่มาเถอะ
ว่าข้าเจ้าสร้อยฟ้า เห็นว่าแม่ศรีมาลาเป็นชู้กับพระพายสมพรเจ้า
สร้อยฟ้า เพื่อนจริง พูดอะไรของเธอเนี่ย
จริงนะพี่
พี่จัดการเอง
น้อย
ขอบใจมากนะแม่เจ้าสร้อยฟ้า
คุณพี่
นี่มันอะไรกัน แม่ศรีมาลา ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะก่อเรื่องแบบนี้ได้ ฉันไม่ได้หลับนอนกับเธอ เพียงแค่หนึ่งคืนเท่านั้น ไม่อยากจะคิด ว่าเธอ คิดเล่นชู้กับไอ้พลอย่างนั้นเหรอ
ไม่จริงนะพี่ไว
คุณพี่
หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อย่าคุณพี่พูดเช่นนี้นะเจ้าค่ะ
เธอจะทำอะไร นึกถึงหน้าฉันบ้าง
ไม่จริงนะพี่
ฉันไม่ถึงจะหมื่นวายวางหน้า แต่สิ่งที่เธอทำทำเรื่องอัปริมาสีมาเถลิงแบบนี้บนเรือนของฉัน เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
คุณพี่
และถ้าชาวบ้าน เขารู้กัน เขาก็จะติฉินนินทาฉันไม่รู้จบ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง ไอ้พลมันยังเป็นเด็ก
ไม่จริง
แต่มึง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ไว
มึงคิดเล่นชู้กับเมียกูเหรอวะไอ้พล
ไม่จริงนะเจ้าค่ะ คุณพี่เชื่อได้อย่างไร
หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ไว
ว่าไผ่สุพรก็ยังเด็กเล็กนะ ใจคุณพี่ จึงได้กินอกุศลเช่นนี้นะเจ้าค่ะ
จริงนะพี่
นี่แม่เจ้าไส้ฟ้าเห็นเต็มสองตา
หนูอู้สิเจ้าสุพร
แต่เธอยังคิดที่จะปฏิเสธ
ไม่จริง
ไม่กล้ายอมรับความจริงในสิ่งที่เธอทำอย่างนั้นเหรอ
หนูไม่ได้ทำเจ้าค่ะ
ฉันรับไม่ได้
หนูไม่ได้ทำนะพี่ไว
กับสิ่งที่เธอทำวันนี้
หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะพี่
แม่ศรีมาลา นางไหม
เจ้า
ไปนำหวายมา
เจ้า
หนูไม่ได้ทำนะพี่ไว
อย่า คุณพี่จะทำอะไรเจ้าค่ะ
วันนี้ฉันจะเฆี่ยนเธอ
ขอร้อง
เพื่อเป็นการลงโทษ
คุณพี่
กับสิ่งที่เธอทำวันนี้
ตั้งสติก่อนสิเจ้าค่ะคุณพี่
เธอจำไว้ แม่ศรีมาลา
ไม่รู้เรื่องอะไรนะพี่ไว
เพื่อการที่ฉันทำโทษเธอจะทำให้เธอได้สติกลับคืนมาบ้าง ฉันจะไอ้พล
ไม่สีมาลานะพี่ไวที่มาลาไม่ผิด
มึงคิดจะ มึงคิดจะช่วยเมียมึงอย่างนั้นเหรอ
พี่ไว
ได้ งั้นกูจะเฆี่ยนมึงทั้งคู่เลย
ทำไม
อีไม้
ทำอะไร
นี่มึงช่างกล้า มาอวดใหญ่ มึงแค่ปากไพร ทำอดสู้ อวดดียศตอน บนเรือนกู ไม่อายมาปูเอ้ยบ้าหรือมึง นี่มันอะไรกัน แม่ศรีมาลา เลี้ยงไอ้ พูดเปล่าเฮ้ย จนเป็นเหาขึ้นหัวกันหมดเลย เมื่อเยาหัวขาด กล้าวมา มาทำกิริยาต่ำทรามแบบนี้กับกู พวกมึง จำคำกูไว้ ถ้ากูไม่เรียก อย่ามาให้กู เห็นหน้าอีก ออกจากเรื่องกูไปซะไป
จักปืนไววรนาถ
ขอยานะ
กับไพร่
พี่ประคบยาให้นะจ๊ะ ตรงนี้เหรอ
สีมังราม
พี่จัดการให้แล้วนะ
กับเจ้า